โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผม จะมาทดสอบนะครับลูกเล่นต่างๆของชุดน้ำ Panorama 360 นะครับแบรนด์ TRYX นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมให้ดูภาพด้านข้างเห็นไหม ด้านขวามือเนี่ยก็คือสดๆจากตรงนี้เลย นะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้แบบนั้นทำอะไรอยู่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัวหม้อน้ำแล้วก็พัดลม 3 ตัวนะครับ เป็นชุดน้ำที่ทำมาสำเร็จรูปไม่ต้องมาประกอบเอง มีหน้าที่ เอาขึ้นหิ้งขันน็อตติดเสียบสาย ARGB เข้าบอร์ด นะครับ เสียบสายพัดลมให้เรียบร้อยลงบอร์ดแค่นั้นเอง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นซอฟต์แวร์ครับ ก็สำหรับคนที่ซื้อมา TRYX Panorama 360 สิ่งที่ต้องทำคือโหลดซอฟต์แวร์ก่อน เข้าเว็บ TRYX ครับ ตัวที่ผมใช้เป็นสีขาว แบบนี้ เราเข้ามาหาคำว่า support นะครับ เราจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ปุ๊บ มันก็จะไปหน้าต่างที่เป็นดาวน์โหลด เราก็โหลดตัวล่าสุดนะครับ Canary Software 1 Panorama Firmware Upgrade มีตัวใหม่ล่าสุดเนาะ เวอร์ชัน1.0.10 นะครับ โหลดตอนเนี้ย 2 ตัวนี้ก่อนพอเลยนะครับ เต็มที่ก็แค่ 2 ตัวนี้ แล้วเพื่อนๆก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ next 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 เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆจะได้สิ่งนี้มานะครับ เปิดแอปพลิเคชันนี่ เอาแต่แรกเลยแล้วกัน เปิดแอปพลิเคชันมันเลย มันจะมีคำเขียนคำว่า Canary เนี่ยนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ฮะ เพราะมันจะบังจออยู่ข้างบน ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เย็ดเข้าไป เพื่อนๆก็สามารถสังเกตจอที่ผมใช้ได้ด้านนู้น นะครับ แยกไว้ เริ่มก่อนเลย มันก็จะมีสเปคเครื่องบอกนะครับ ผมใช้สเปคอะไรบอร์ดไลน์นู่นนี่นั่น มีกราฟิกการ์ดมอนิเตอร์เสียบอะไรอยู่ต่างๆนะครับ อันที่2ก็คือสเปคเกี่ยวกับตัวหน้าจอมันแหละ 2K 60 ตัวนี้ เอฟเฟกที่บริษัทเขาให้มาก็จะมีตามนี้ 1 อ่ะ จะใช้อะไรก็กดตรงกลางนะครับ กดตรงกลาง ผมอาจจะบังไปนิดนึง แต่ผมขออนุญาต ถอยอันนี้ลงมานิดนึง เอาให้เห็นแค่จออย่างเดียว ประมาณนี้ ดึงนิดนึงดึงนิดนึงมันอาจจะมองไม่เห็น ประมาณนี้ โอเค เพื่อนๆได้เห็นหน้าต่างของมันแล้ว ครั้งแรกที่เปิดเข้ามา เลือกมาที่พาโนรามาเนาะ ก็จะมีเขาเรียกว่า แบบ ให้เราได้เลือกใช้ ถ้าจะใช้จะทดสอบอะไรก็ดูกดตรงกลางดูนะครับ กด double click อะเลื่อนไปเรื่อยๆได้ แบบไหนก็กด แล้วมันก็จะแสดงที่หน้าจอนะครับ เห็นไหม เป็น 3D ด้วย นะครับ 3D curve โค้งพาโนรามา เห็นไหมเป็นยานอวกาศอะไรต่างๆ นี่คือแบบอันนี้ผมให้ดู จะใช้ก็กดตรงกลาง จะใช้เลยก็กด save นะครับ เห็นไหมเป็นรูปเบี่ยงก้อน อะไรต่างๆเห็นไหม แต่หน้าจอของที่ผมตั้งถ่ายไว้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆก็ คร่าวๆแล้วกันนี่ เป็นป่า แล้วบนหน้าจอต่างๆสามารถใส่อุณหภูมินะครับ ได้หมดเลยอุณหภูมิการ์ดจอ CPU กินไฟนู่นนี่นั่น อันนี้คือแบบที่เขาให้มาเนาะ นี่ผมเลือกให้ดูก่อนแบบที่เขาให้มาประมาณนี้ นี่ มันจะเป็นแบบสามมิติเด้งดึงยืดยืดยืดยาวพุ่งๆอะไรต่างๆ เห็นไหมเด้งวูบมาเจ๋งนะ นี่มีอะไรบ้าง เหวี่ยงก้อนหงก้อนหินอะไรต่างๆก็ดู เห็นไหม โอ้ หน้าจอจริงค่อนข้างชัดมากเพื่อนๆเพื่อนๆดูอยู่มันคือพันผ่านกล้อง มันก็เลยดู จืดๆจริงๆคือชัดมันเป็น AMOLED เลยอ่ะมันจอเหมือนมือถือเลย เนี่ย 2K 60คุณเอ้ยเอาเลยอ่ะ ให้ดูหลายๆอัน นี่คือแบบทั้งหมดที่ เขาเรียกว่าโปรแกรมเขามีให้เราเลือกใช้งานขำๆ ที่มันเป็น 3D จากต้นฉบับนะครับ นี่ให้ดูกันก่อนนะนี่แบบนี้ นี่อันนี้ผมใช้นี่อยู่น่ารักดีนะครับ เราตั้งอะไรที่โปรแกรมจอจริงก็จะไปด้วยนั่นเองนะครับอ่ะ ต้นแบบ preset หมดแล้วคราวนี้ทำอะไรได้บ้างเลื่อนมาข้างล่าง ด้านล่างนะครับ ด้านล่างมันจะทำอันนี้ได้อีก เราสามารถเลือกเป็นสีขาวดำได้ผมบังอยู่ปะ นี่ขยับจอนิดนึง ตรงนี้คือเป็นสีขาวดำตัวหนังสือที่แสดงบนจอนั่นเองนะครับ ไอตัวอุณหภูมิอะไรเราเลือกสีได้ดำหรือขาวก็ได้นะครับ ถ้าเลือกดำแล้วกด save ปึ๊ก เห็นไหมหน้าจอ ตรงเนี้ย นะมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำเห็นปะอุณหภูมิอะไรเราสามารถย้ายตำแหน่งได้นะครับกดตรงนี้ ให้เลื่อนมาอยู่ชิดซ้าย ก็ได้กด save มันก็จะไปชิดซ้ายเห็นไหม ตรงกลางกด save มันก็จะไปตรงกลาง ริมขวา save มันก็ไปอยู่ริมขวาเห็นไหมริมขวาจอด้านนู้นเลย เห็นไหม นี่ ต่อไปครับ ข้างล่างครับอุณหภูมิจะให้แสดงอะไรก็ได้แต่จะเลือกได้แบบละ3อย่างนั่นเองนะครับ เราจะให้มันขึ้นว่า CPU อุณหภูมิเท่าไหร่ ใช้พลังงานเท่าไหร่ กินไฟเท่าไหร่ก็ได้นะครับเลือกโหมดให้มันแสดงได้นั่นเองจอสามารถดึงได้ โอเค แล้วก็กดเต็มจอไปนี่ ก็จะมีพวกนี้นะครับ ให้เห็น เลือกเอานะครับผมบังอยู่นิดหน่อย เห็นไหมอาจจะเห็นไม่เต็มโอเคประมาณนี้เราสามารถเลือกใช้ได้และให้เลือกแสดงผลว่าเป็น CPU แบบนี้ อ่ะให้ดูก่อน จะให้แสดง CPU ด้วยแสดง GPU ด้วยบอกชื่อ ที่ใช้นะครับเช่นติ๊กถูก CPU ตัวนี้มันจะขึ้นชื่อ CPU ที่เราใช้ด้วยนะครับ ติ๊ก GPU ด้วยมันก็จะชื่อ GPU ขึ้นมารุ่นไหนอย่างไรตามนี้ในแบบแรกอันนี้แบบง่ายๆนะครับ ต่อไปครับทำอะไรได้อีก เลื่อนมาตรงนี้ครับ ข้างบนนะครับ มันมีคำว่า Customize อันนี้คือปรับแต่งเอง อันนี้แหละสนุกแน่นอน เพื่อนๆสามารถเอาวิดีโอที่มีในเครื่อง MP4 วิดีโอทุกเรื่อง ความยาวไม่เกินเขาเรียกว่า ต้องบอกไม่ใช่ความยาว ความจุไม่เกิน500 เมกนะครับ สามารถอัพขึ้นได้หมด ไม่ว่าจะไป capture ภาพ capture วิดีโอที่ไหนมาก็ได้ เอาขึ้นจอได้ อย่างเช่นหน้าต่างเนี้ย มันมีสองฟากเห็นไหม ฟากแบบจอเต็ม กับฟากมีจอแบ่งอันนี้คือแบ่งสองข้างจออันนี้คือจอเต็ม สมมุติว่า ผมอะ อยากจะได้วิดีโออันหนึ่ง วิดีโออันหนึ่งนะ ผมจะอัปโหลดมันจะมีคำว่าอัปโหลดอยู่ข้างล่าง นี่ ตรงเนี้ยตรงนั้นผมบังอยู่ ตรงนี้มันมีคำว่า Media Library อัปโหลดไฟล์ผมก็เลือกไฟล์สักอันหนึ่งนะครับ กดปุ๊บ กดปุ๊บนะครับอัปโหลดได้มาอันหนึ่งนะครับเป็นอันนี้ก็ได้ อะไรดี เป็นอันนี้ มันก็จะแสดงให้ เห็นไหม ไปอัพคลิปจาก YouTube มาเปิดปุ๊บมันเข้าเลยเห็นปะเห็นไหมแสดงขึ้นจอเลยเห็นปะมันก็จะวนลูป ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มัน สามารถใช้ไฟล์วิดีโอหรือรูปภาพไม่เกิน500 เมก นะครับ อัพได้หมดเลยขึ้นจอแบบเต็มก็ได้แบบครึ่งจอแบบข้างเดียวได้หมดนะครับแล้วก็เอาอัพขึ้นไปมันก็จะเซฟไว้ในบล็อกบล็อกบล็อกด้านนี้นะครับผม แบบนี้นะเข้าใจง่ายๆสามารถปรับสีได้นะครับ ปรับสีได้เหมือนเดิมอะตรงเนี้ยปรับสีได้เหมือนเดิมก็คือดำหรือขาวเอาเป็นตัวหนังสือแสดงแบบไหน ซ้ายกลางขวานะครับตรงนี้ดูเมาส์ผมด้วยนะเพื่อนๆข้างบน ฟิลเตอร์เราต้องการให้มันมีตรงจอมีฝนก็ได้เอฟเฟกต์ใส่ได้เดี๋ยวจะมีฝนมาเดี๋ยวกด save ปุ๊บ สังเกตที่จอครับเห็นไหมมันจะมีเหมือนฝนเห็นปะ มีฝนกระจายติดหน้าจอเห็นปะฝนตกใส่อะไรเงี้ยอ่ะมีอะไรอีก มันมีฟิลเตอร์อยู่2แบบ ก็มีควันกับฝนอ่ะผมเลือก smoke อ่ะกด save มันจะมีควันออกมาเห็นปะคลุ้งมาเห็นปะ มันจะทำให้เราเห็นอุณหภูมิอะไรต่างๆที่เราตั้งอ่ะชัดขึ้นเพราะมันควันมันเป็นสีดำบังด้านหลัง ตัวหนังสือสีดำสีขาวแล้วแต่เพื่อนๆปรับตรงนี้ได้ ต่อไปมีอะไรอีก เอาชื่อขึ้นเหมือนเดิมครับเอา CPU ขึ้นแบบมีชื่อหรือเปล่าเอา GPU ขึ้นแบบมีชื่อไหมก็กด save มันก็จะมีชื่อขึ้นสีแดงๆกับเขียวๆนะครับมันเหมือนจะแทนให้เราเลยว่าการ์ดจอสีเขียว NVIDIA ก็เขียวให้แดงก็การ์ด AMD หรือว่า CPU AMD มันก็ขึ้นให้แบบฉลาดเหมือนกันนะครับขึ้นบนจอให้เลยปะแดงๆเขียวๆตรงนั้นนะครับ ถ้าไม่ชอบมันรกก็ไม่ต้องเปิดก็กดติ๊กเอาออกไป ไม่ชอบให้มันโชว์อะไรเลยก็ปิดให้หมดไปเลยในส่วนของ ไอ้พวก อุณหภูมิอะไรต่างๆปิดได้นั่นเองนะครับปิดไปเลยก็ได้เนี่ยติ๊กออก มันอยู่ตรง System Info ตรงนี้ติ๊กออกให้หมดเลยเนี่ยปิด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 ได้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆ แบบเต็มจอนะครับ หรือไม่เพื่อนๆก็เลือกไฟล์มาอันหนึ่งเนี่ย อะไรก็ได้ มันสามารถย่อนิดหน่อยได้นะครับผมนะ ต้องอัพใหม่ต้องอัพใหม่อ่ะผมอัพโชว์เอาใหม่อีกทีก็ได้อ่ะปึ๊บ นี่เห็นไหม พอเลือกปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น แล้วผมต้องย่อจอก่อน เพราะว่าผมใช้จอด้านเดียว โอเคตอนนี้ผมอยากจะอัพคลิปสักอันขึ้นไปที่นี่ผมก็เข้าตรง อัพโหลดใช่ไหมผมก็เลือกสักอันหนึ่งมากดเปิดเข้ามา มันบอกว่าจะใช้2ต่อ1หรือว่า1ต่อ1สามารถขยับส่วนที่อยากได้นะครับแล้วก็ดึงได้ด้วยเห็นไหม ถ้า1ต่อ1ล่ะ1ต่อ1ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยม เห็นไหมดึงเต็มได้ ดึงได้หมดทุกมุม แบบนี้ ไม่เต็มแล้วก็มาหาที่ขยับเอาให้เต็ม อ่ะสมมุติว่า2ต่อ1เน้นแบบยาวเอาแค่นี้ กดปุ๊บมันก็จะโหลด ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ500 เมกนะครับไม่ว่าจะไฟล์อะไร MP3 ไม่ได้นะ MP4 นะครับแล้ววิดีโออื่นๆได้หมดนะครับ หรือว่าท่านจะไป capture จาก YouTube Music Video อะไรมาใช้ได้หมด อัพขึ้นปุ๊บใช่ไหม คราวนี้ผมเลือกใช้แล้วผมจะติ๊กเลือกปุ๊บ double click แล้วผมจะกด save นะปุ๊บ คราวนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตาม ผมต้องเลือกก่อน ไหนวะ ปึ๊บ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  save ยัง เดี๋ยวลองก่อน อันนี้เป็นแบบสองแบบ ยังก่อนเอาแบบอย่างเดียวก่อน เห็นไหมมาแล้วนะที่ผมเลือกไว้เมื่อกี้เห็นปะวิดีโอ ในอันนี้ โอเคเห็นปะแสดงผลอะไรปะ บนจอแบบยาวเห็นปะปึ๊บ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 ล็อกคออะไรเงี้ย จะชัดอะไรก็ save นะครับ มันก็จะได้ ได้เลย โอเค ต่อไปนะครับ มีอีกแบบหนึ่ง ที่น่าเล่น อันนี้เจ๋ง ก็คือใช้แบบ2ฟากนะครับ ผมเลือกใช้2ฟากกันนะ ผมกด save ปุ๊บ เพื่อนๆเห็นไหมครับ2จอ run วิดีโอไม่เหมือนกัน เห็นปะ เพราะว่าผมเซตไว้แล้ว ทำอย่างไรนะครับ ก็คือเราอัปโหลดเหมือนเดิม อัปโหลดไฟล์ตรงเนี้ย อัพ1แล้วเราก็ดึงเข้าช่องไป อัพ2แล้วก็คลิกเข้าไป เนี่ยเห็นไหมสับได้ ให้อะไรเป็นอันไหน เห็นปะสับได้ เพื่อนๆก็อัพไฟล์ที่ชอบอ่ะแล้วก็ไปใส่อย่างละบล็อกอย่างละบล็อกไว้ นะครับ แล้วเหมือนเดิมในส่วนของตรง Play Mode และ System Info จะติ๊ก ไม่เอาอะไรก็ได้เหมือนเดิมคล้ายๆกับ Full Screen มันทำเหมือนกัน จะเอาดำหรือขาวก็ได้ตรงหนังสือ จะปิดเลยไม่ใช้ก็ได้ จะเอา เอฟเฟกต์ที่มีควัน มีฝนก็ได้ save ปุ๊บ เราจะได้ควันได้ฝนมานะครับผมเห็นไหมฝนตกแล้วในเนี่ย เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ นี่อย่างที่เห็นนะ เล่นง่ายๆเข้าใจง่ายมากนะครับหัดเล่นสักครึ่งชั่วโมงผมว่าเล่นได้เพื่อนๆเล่นได้ก็คือ ไอคลิปที่ผมเอาอัพเนี่ยผมก็ มาจากนู่นจากนี่ได้ทำอย่างไรนะครับมันมีฟังก์ชันอยู่เพื่อนๆชอบ MV นี้เพื่อนๆชอบวิดีโอนี้สามารถไป Copy ได้30 วิทำอย่างไรครับข้างบนนะเดี๋ยวผมกดให้ดู ข้างบนเห็นไหม มันมีลูกเล่นอยู่ แสงสว่างของจอลดลงได้มันก็จะเบาแสงลงไปเห็นปะ เบาได้อีกศูนย์ก็คือมืดเลย เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเต็มร้อย ปรับรอบพัดลม VRM ต่างๆอ่ะตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งตัวนี้กลับตีลังกาหัวได้ Mirror Mode กดปุ๊บกด save มันจะตีลังกากลับหัวนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งตีลังกากลับหัวได้อย่างเดียวไม่สามารถจะพลิกจอได้ ไม่สามารถพลิกข้างได้นะเพื่อนๆย้ำอีกครั้งหนึ่งพลิกไม่ได้ เพื่อนๆแค่มันจะตีลังกาเห็นไหมดู display มันรู้เลย จากล่างเป็นบนจากบนเป็นล่างนั่นเองเห็นปะ เดี๋ยวให้เห็นเดี๋ยวให้เห็น เดี๋ยวผมเข้าแอปใหม่เพราะว่ามันต้อง restart หนึ่งทีเป็นการกลับข้าง นะครับล่างเป็นบนบนเป็นล่าง นี่ เอาหาแอปไม่เจอ แอปไปอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ เห็นไหมมันตีลังกาเห็นไหมเห็นปะ เห็นไหม เห็นไหมครับชัดเจนไหม เข้าใจง่ายๆเนาะ Mirror เมื่อกี้ก็คือแบบนี้เลย เห็นปะ มันกลับข้างทำได้แค่นี้ไม่สามารถเป็นซ้ายขวาขวาเป็นซ้ายได้นะตามนี้นะเพื่อนๆแค่กลับหัวได้นะครับเผื่อใครติดชุดน้ำในรูปแบบต่างๆก็หมุนแบบนี้เอาได้เหมือนกันตามนั้นนะ ต่อไปครับผมขออนุญาต ปิดกลับนะครับ เอามันปกติ โป๊ะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ผมจะปิดนะเอาใหม่ ผมเข้ามาที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ อันนี้คือแสงสว่างนะครับ อันนี้คือรอบพัดลมอันนี้คือกลับหัว ปิดครับเอาแบบเดิมกด save เดี๋ยวมันจะต้องปิดแอป เห็นไหม โอเคมันก็ดับไปเห็นป่ะจอ คราวนี้ ปิดแอปก่อนครับ แล้วเข้ามาใหม่ครับผม เข้ามาใหม่ โอเค แอปพลิเคชันยังไม่มามันกำลัง search อยู่แป๊บหนึ่ง มันจะต้องมีการโหลดกลับไปกลับมาหา driver เพื่อนๆตามนั้นนะ เราจะเข้าเร็วเกินไป มันยังโหลดไม่เสร็จ ผมออกก่อน ถ้ากลับมามันจะต้องมาพร้อมกับฟังก์ชันพาโนราตรงนี้ ยังไม่มา นี่ มาแล้วเห็นไหมเรียบร้อยแล้วโหลดเสร็จปุ๊บ มันต้องไปโหลดโปรไฟล์เราด้วยไง เล่นกันตรงที่ customize กันต่อตรงนี้ มาที่ตรงนี้นะครับฟังอีกฟังก์ชันหนึ่งเด็ด อย่างอื่นเรารู้กันหมดแล้วทุกอย่างในการใช้ ให้มันแสดง CPU ร้อนใช้เท่าไหร่กินไฟเท่าไหร่นู่นนี่นั่น GPU อะไรต่างๆเห็นปะตามนี้นะติ๊กเอาเปลี่ยนสีขาวกับดำชิดซ้ายชิดกลาง ขวาได้หมดนะครับฟิลเตอร์ เพิ่มฝนเพิ่มควัน นะครับ save โป๊ะ แบบนี้ เพิ่มควันเห็นไหมภาพบนหน้าจอแสดงต่างๆอยากให้มันไปอยู่ชิดด้านซ้ายก็กด save ไปชิดซ้ายละซ้ายทั้งสองจอมันจะคุมแยกกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆอยากให้มันทำอะไรก็คือคลิกไปที่รูปนี้ ซ้ายหรือขวาถ้าขวาปุ๊บมันก็จะแยกแล้วก็เลือกขวาก็ขวา save มันก็แยกข้างกันชัดเจนนะครับ อยากให้ไปทางไหนเราก็กดที่รูปนั้นก่อนแล้วเราก็มาเลือกโหมดแล้วเราก็เปลี่ยนโหมดแล้วก็มาเลือกโหมด แล้วก็ save ไปได้ตามนี้ ฟังก์ชันเด็ดของตัวนี้คืออะไรอัดหน้าจอได้ อ่ะสมมุติว่าผมมีYouTube ผมจะอัดหน้าจอของผมเนี่ย ทำยังไงผมจะอัดอะไรดี จะอัดอันนี้ สมมติว่าผมจะอัดอันนี้นะผมเปิดเลย ผมเปิด ตรงนี้ครับมันมีคำว่า Screen Recording กดไปทีหนึ่งปุ๊บมันจะมีเห็นไหม มันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะรูปปะเนี่ย ในกรอบเนี้ยจะบันทึกในกรอบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ย่อไปแล้วก็เลือก แต่ตอนนี้ มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันบังอยู่แล้วก็ cancel มันไปก่อน cancel ออกแป๊บหนึ่ง เราอะต้องดึงหน้าจอเนี้ยลงหลบๆไปแล้วให้เหลือแค่ว่าตรงสกรีนอันนี้ไว้กดนะครับเราจะได้กดบันทึกจอได้ง่ายไม่งั้นมันซ้อนจอกันกดโป๊ะ เห็นไหมหน้าจอขาวๆตรงเนี้ยคือมันจะจับภาพได้ แล้วก็ย่อผมจะลองนะ มันจะอัดได้แค่30วินะเพื่อนๆ Full HD 60 เฟรม ผมย่อ ผมจะอัดอันนี้เป็น demo เฉยๆนะเพื่อนๆอยากจะไปอัดอะไรก็ว่ากันไปนะนี่ ผมจะอัดตรงนี้นะ ผมจะกดแล้วนะเพื่อนๆ ผมจะกด start มันจะมีคำว่า start ตรงมุมนี้อยู่ กด start เลยโป๊ะ มันเริ่มอัดละ มันจะแสดงอยู่ข้างบนมันจะมีหน้าต่างอยู่ ซึ่ง ตรงนี้ผมบังอยู่มันจะมีหน้าต่างคำว่า cancel กับ stop and save แล้วเวลามันจะเข้าดาวลงเรื่อยๆ ข้างล่างไม่ต้องสนใจหน้าต่างนี้มันจะมีข้างบนจอด้านตรงกลางนะครับ แสดงการบันทึกอยู่นะครับ นับถอยหลัง30วิจนศูนย์แล้วมันจะเซฟอัตโนมัติมาลองดูกันผมกำลังอัดอยู่ เนี่ยผมกำลังอัดตัวนี้อยู่ เหลือ5ละ4 3 2 1 0ปึ๊บมันมีคำว่าเซฟวิดีโอไหนมันเป็นอย่างไรเราอยากรู้ เฮ้ยเป็นไงว่าวิดีโออะ ไปดูดิกดอัปโหลดไฟล์ ผมจะเปิดดูละเอ๊ะที่ผมอัดไว้นี่ไงที่ผมอัดไว้เมื่อกี้นี่ได้มาแล้วกดปึ๊บเปิดปั๊บเราเลือกว่าเราจะเอาตรงไหน เอาสัดส่วนแบบไหน1:1หรือเอาแบบยาวแบบยาวก็ได้แบบยาวแล้วก็ดึงจอปุ๊บดึงจอชี้ด้านนู้นดึงปุ๊บเอาเต็มหรือจะเอาแค่1:1แล้วก็ดึงไปสักมุมหนึ่ง มันจะได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ผมจะเอาแบบยาวนะ2:1ผมจะดึงสุดจอดึงปุ๊บแล้วผมก็กด done มันก็โหลดเข้ามาในโปรแกรมตึ๊ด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 เห็นไหมเห็นไหม นี่ตรงนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับบันทึกได้เป็น Full HD 60 เฟรมนะครับหรือว่าต่ำกว่านั้นได้720อะไรเงี้ยได้ประมาณนั้นนะครับ แล้ววิดีโอที่เราเอาเข้ามาในแอปได้ก็คือ สามารถ ได้สูงสุด500 เมกนะครับมากกว่านั้นไม่ได้มันจะขึ้นว่า error อะไรเงี้ยเราก็พยายามไปเอาตัวเนี้ย ไปแคปก็ได้เนี่ยกดแคปเอาก็ได้ชอบอันไหนแล้วก็ไปตัดเป็นบางส่วนแล้วก็30วิไงเอามาใช้ในคลิปได้นี่มาลองดูเลยนะ ผมอัปโหลดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ได้อันนี้มา ผมจะเลือกใส่จอ full นะครับ นี่นะเซฟนะปุ๊บ ปาแล้วเดี๋ยวต้องมาแน่รอสักครู่มันกำลังแบบประมวล ปึ๊บผมจะเลือกสุ่ม ว่ามันมีอันนี้มั่งอันมั่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวลองสลับไปสลับมา นี่ เห็นไหม มาแล้วเห็นไหมข้างจอ อ่ะ ควันมันกวนเราเปลี่ยนเป็นเอาฝนมั่งฝนอ่ะ save เห็นปะ เจ๋ง ผมบอกเพื่อนๆเลยนะภาพที่แสดงบนตัวจอภาพมันชัดมากขนาดเป็น Full HD อ่ะ หน้าจอมันเป็น 2K 60 นะหน้าจอตัว พาโนอ่ะเห็นปะ เห็นไหม มือผมชี้ถูกป่ะวะเนี่ยมองกล้องก่อนอยู่ไหนเห็นไหม จอที่แสดงคือชัดเลยชัดสวย ไม่แพ้โทรศัพท์เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะ เราจะให้มันโชว์แบบ เป็น AMD เป็นกระจออะไรก็กดปึ๊กมันก็จะขึ้นมาให้ เนาะตามนี้นะฟิลเตอร์ อ่ะ ต่างๆตามนี้ โอเค หลักๆก็มีแค่นี้สำหรับโปรแกรม Panorama เนาะ360 โหลด Canary นะครับ เนี่ยเว็บไซต์โหลด Canary มาก็มีแค่นี้ใช้งานง่ายๆ ดูง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆใครอยากได้แบบ 3D ก็เลือกที่ preset เขาอะเอาพวกนี้มาใช้ก็ง่ายๆก็ save เลยโป๊ะ เราอยากได้อะไรข้างล่างเราก็ติ๊ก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 ตามนี้โปรแกรมมีอยู่แค่นี้ใช้งานง่ายๆขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าจะเป็นอะไรคลิปนี้ไปก่อนแล้ว